สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าดาวจะพามาแก๋งบ่าผักหม่นใส่ไก่เนาะ สูตรน้ำพริก ก็คือน้ำพริกแก๋งเผ็ดนั่นแหละ ใผๆ ก็ต๋ำจ่างเนาะ ถ้าว่าน้ำพริกแก๋งเผ็ดอี้นะ ไปเจ้า ป้าดาวจะเอาไก่ไปคั่วก่อนเนาะ ผักหม่นก็ยังเป๋นแก่นอยู่เจ้า <laughs> เดี๋ยวจะปอกผักหม่นก่อนอีกอะ น้ำมันใส่เจ้า คั่วไก่เนาะ ใจ๊น่องไก่เจ้า ไก่นี่คงจะนัก คั่วก็ได้ ไก่คงจะตักออก พริกนี่จะใส่บ่เยอะนะเจ้า เดี๋ยวถ้าแก๋งป้าดาวก็จะใส่แหมกำนึ่งเนาะ เพราะต๋อนคั่วนี่กำเดียวจะตักออกอีกอะ กั๋วมันเผ็ดเนาะ ป้าๆ จะกิ๋นบ่ได้อี้เลย แกงผักหม่นใส่ไก่ค่ะ ผักเขียวค่ะเนี่ย เปลือกมันเขียวๆ เนาะ ผักหม่นก็แม่นอะ ผักเขียวก็แม่นอะ อีกอะ แก๋งกระดูกเรียบร้อยก่อนเนาะ หื้อมันเปื่อยก่อนเนาะ แก๋งผักหม่นเจ้า อีกอะ แกงผักหม่นผักเขียว มันเหมือนแก๋งข้างนึ่งเนาะ แก๋งใส่น่องไก่ แก๋งไก่หื้อสุกก่อนเจ้า แก๋งไก่หื้อสุกหื้อเปื่อยก่อนเนาะ เอาผักใส่เลย เทใส่เลยเจ้า สูตรป้าดาวนี่นะเจ้า คนภาคเหนือเปิ้นจะแก๋งกั๋นแบบนี้เนาะ แก๋งขายในตลาดเปิ้นก็แก๋งแบบนี้แหละเจ้า กระดูกนี่เปื่อยๆ เนี่ย กระดูกน่องไก่ ป้าดาวเซาะเอาเนื้อมันออกเนาะ แก๋งผักหม่นผักเขียวเนี่ย บ่ควรแก๋งหื้อมันเปื่อยเกิน เวลาเฮาอุ่นกิ๋นเนาะ หน้าหนาวมันจะเละ <coughs> ยิ่งหน้าหนาวเจ้า ถ้ามันเหลือในหม้อเนี่ย เฮาต้องอุ่นเลยๆ เพียงอุ่นๆ น่ะ มันจะเละ บ่ควรแก๋งหื้อมันเปื่อย บ่ควรเอาไปคั่วกับเนื้อ <laughs> ถ้ากิ๋นหมดภายในวันเดียวบ่เป๋นหยังเนาะ ป้าดาวอย่างน้อยก็ 2 วันเนี่ย บ่ควรหื้อเค็มนะเจ้า กำเดียวมันคายพริกคายเกลือ มันจะเค็มในหม้อ สูตรน้ำพริกแก๋งเผ็ดนะเจ้า ใผๆ ก็ต๋ำจ้างเนาะ อย่างบ้านเฮามีตลาด ถ้าบ่อยากต๋ำก็ไปซื้อเอาเนาะ สูตรน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ <coughs> ใบมะกรูด ใบมะกรูดค่ะ เอาผงชูรสเข้าใส่หน่อยนึ่ง ไข่ออก เอาละ ใบมะกรูด แล้วก็มีบักแคนเนาะ มะแคน มะแคนเชียงราย ใส่เยอะๆ เลยค่ะ หอม ต๋ำหื้อละเอียดเจ้า มะแคนเจ้า กำเดียวถ้าเฮาบ่ปอใจ๋ เฮาไปใส่ในถ้วยแหมก็ได้ อยากใส่หยังก็ใส่เจ้า หม้อแก๋งหม้อนี่ เพราะว่ามันจะมีใผกิ๋นตวย ป้าป้าเปิ้นบ่กิ๋นดอกเจ้า มันเผ็ด แบ่งไว้หั้นละ เดี๋ยวจะเอาต้มจืดหื้อเปิ้น เผ็ดๆ คนญี่ปุ่นไม่กินเผ็ด ไม่กินเปรี้ยว กับข้าวเผ็ดๆ เขาไม่กิน กับข้าวไทยๆ เขาไม่กิน แต่ถ้าจะกินก็กินแบบอาหารจีน พวกผัด พวกปิ้ง พวกย่างเนาะ ขอปรุงรสด้วยเกลือเจ้า พอละ กั๋วมันเค็ม ป้าดาวกิ๋นจืด ป้าดาวบ่กิ๋นเค็มเจ้า ใบบ่าคูนี่ ก่อนแก๋งจะสุกค่อยเอาใส่ ถ้าเอาใส่ไว้เมินมันจะบ่หอม หอมหอม ห่อแก๋งผักเนี่ย มันเป๋นบ่าผักหอมเนาะ ผักเขียวนี่มันเป๋นบ่าผักหอมก็มีละเจ้า กลิ่นมันหอมหอมหอมตลบอบอวนไปหมดเลย เปิ้นฮ้องบ่าผักหอมกะหา อย่างเขียวธรรมดาก็มีนะ ทำกั๋นดูเจ้าเนาะ บ้านเฮาเยอะเจ้า ผักหม่นเนาะ แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งผักเขียว แก๋งผักหม่นเนาะ สูตรใผสูตรมัน <laughs> กระถางตี้มันอยู่บนนั่น ตี้แจ้งๆ เป๋นกระถางดอกไม้เจ้า เอาเก็บเข้ามาไว้ในบ้านเนาะ เพราะตังนอกมันหนาว มันจะต๋ายกั๋นเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ